สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พบกับสจสมจิตนะครับผม วันนี้มาเจอกับบรรยากาศ ยามเช้านะครับ หมอก ลงเต็มทุ่งนาแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศของทุ่งนานะครับผม ครับ วันนี้นะครับจะพามาเบิ่งเต๋านะครับ ผมการทับเตาการเฮ็ดเต๋าเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆที่ผมขุดเต๋านะครับ ครับนี่คือเต๋าครับผม เตาเผาถ่านนะครับ เตาหลุมนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ขุดไป เกือบเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือแต่เจาะ หู ก่อไฟกับหูควันนะครับผม ซึ่งเตาของผมนี่ครับ มีขนาด กว้าง เมตรสี่สิบ นะครับ ยาว สองเมตรยี่สิบ ลึก นะครับ เมตรยี่สิบนะครับผม ก็ซึ่งใช้เวลาขุดอยู่ เช้าละชั่วโมงนะครับ ก็ สี่มื้อนะครับ ขุดได้เป็นรูปร่างเรียบร้อยนะครับ ซึ่งด้านล่างนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนั้นก็คือ เป็นจุดก่อฟืนนะครับ จุดดังไฟนะครับผม ซึ่ง ก็ได้เจาะทะลุไปที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวจะพามาเบิ่งนะครับ ครับ ซึ่งเจาะเมื่อวานนี้นะครับ ครับ จะทะลุลงไปข้างล่างเลยนะครับ ถึงตรงที่เป็นอุโมงค์ ก่อฟืนฝั่งโน้นก็คือ ปล่องควันนะครับ ทางออกควันนะครับผม ซึ่งเจาะยังบ่ทะลุนะครับ ครับลักษณะเตานะครับ ก็คือผมสิขุดเป็นร่องเนาะแต่ว่าร่องอากาศให้อากาศมันเดิน ตรงกลางนะครับ ตรงขอบโดยรอบนะครับ ผมตรงขอบโดยรอบ ครับ แล้วก็มีขึ้นมาข้างอีกได้ครับ ผมเห็ดนะครับ เห็ดก็บ่อยากคือหมูนะครับ มีร่องให้มันขึ้นตรงข้างนะครับผม ครับ ก็ถ้าเสร็จสิ้นสมบูรณ์ เอาไม้ลงยำใดนะครับสิมา อัปเดตให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ ซึ่งดินที่ขุดขึ้นมานี่ก็ประมาณ สามคิวกว่ากับสี่คิวครับประมาณรถหกล้อหนึ่งพอละครับ ซึ่งขุดคนเดียวนะครับผม ขุดคนเดียว ครับ นี่นะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ เตานะครับผม อากาศดีมื้อนี้ครับ อากาศดี บริเวณขุดอยู่บริเวณหัวไร่ปลายนานะครับผม ครับ ครับ ฟืนลงเตาก็จะเอาบริเวณนี้แหละครับ ข้างๆนี่แหละครับ ที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับ นี่ก็คือต้นโยคาต้นนี้ครับหมายไว้เรียบร้อยนะครับผม ครับ ครับ อันนี้คือเตานะครับผม เตาหลุมนะครับ เตาหลุม ซึ่งถ้าเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะฟืนเอาอย่างลงก็คือ สิคลุมด้วยสังกะสีนะครับ ก็เอาเหล็กนะครับ มากาดด้านกว้างของนะครับ มาด้านกว้างนะครับ ประมาณสักสี่ห้าท่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะใช้สังกะสีคลุมกบด้วยดินนะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับ คอยติดตามดูนะครับว่าเตาของผมเมื่อเสร็จสิ้นเมื่อเผามาแล้วจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวจะสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับชมบรรยากาศนะครับหมอกไปก่อนนิดนึงนะครับนี่ครับก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับผมครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่สบายดีครับ